สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่องปรัมปรามายาสีเงิน Azure Legacy ช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการแปลด้วยค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตำแหน่งตงหนิงเฟิงโห อาชวน ฉันกลับมาแล้ว กิ๊กกิ๊กคิดถึงข้าใช่ไหม ชีเย่ เอ๊ะข้าคิดถึงเจ้า ข้าคิดถึงเจ้าแทบบ้า เอ๊ะ ฉันรู้ว่าอาชวนคิดถึงฉัน ว้าว เมื่อเมิ่งชวนมาถึงที่นี่ เขาถามถึงชีเย่ทันที เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก ใช่แล้วแน่นอน เห็นได้ชัดว่าข้าคิดถึงภรรยาของข้ามาก ฮ่าฮ่าศิษย์น้องหลิว และน้องเขยของข้า ทำไมเจ้าไม่เชิญข้าไปร่วมงานแต่งของพวกเจ้าด้วยล่ะ อ้า ศิษย์พี่เฉียน นานแล้วที่ไม่ได้เจอกัน การกระทำของเจ้าทำให้ข้าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก แต่ข้าจะพยายามตามเจ้าให้ทัน ข้าพยายามฝึกฝนอีกครั้ง ตอนนี้ข้าสามารถสังหารกับราชาอสูรได้แล้ว ยอดเยี่ยมศิษย์พี่เฉียน ถ้าราชาอสูรปรากฏตัวอีกครั้ง เราสามารถต่อสู้ ถ้าราชาอสูรกลับมาอีกครั้งด้วยกัน บนเขาหยวนจื้อ เมิ่งชวนและภรรยาของเขากำลังพูดคุยกับเพื่อนสนิทของพวกเขา จากนั้นเมิ่งชวนและชีเย่กลับไปที่ห้องพักของพวกเขาและไปหาเยี่ยนจิ้น ภูเขาหิมะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งร้อยเก้าที่ข้าได้ทำความสะอาดหิมะนี่ ฮ่อถอนหายใจ เยี่ยนจิ้นยังไม่ออกจากห้องฝึกฝน ข้าสงสัยว่าเขาลืมข้าไปแล้วหรือไม่ การฝึกฝนเป็นเวลานาน เยี่ยนจิ้นกลายเป็นคนที่ไร้ความรู้สึก เขาอยู่ใกล้อัคคีไฟที่เยือกเย็นอย่างแท้จริง ที่ทำให้เขาเลือดเย็น นายท่าน นายท่านเมิ่งชวนและชิเย่ขอเข้าพบขอรับ เข้ามาได้ ท่านเยี่ยนจิ้นไม่มีความรู้สึกตลอดเวลา ข้าเข้าใจแล้ว เชิญพวกเขาเข้ามา ฮะ ยิ้ม ท่านเยี่ยนจิ้น ยิ้ม ข้า ข้าจะ เยี่ยนจิ้น นานแล้วที่ไม่ได้เจอกัน เมิ่งชวน ชีเย่ เชิญเข้ามาข้างใน ขอบคุณ ฮ่าฮ่า คิดถึงจังเลย ตอนที่เราฝึกฝนด้วยกัน เรานั่งด้วยกันแบบนี้ เยี่ยนจิ้น การฝึกฝนของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง จีเย่และข้าแต่งงานกันแล้ว ข้าไม่ได้พบเจ้ามาเป็นเวลานาน แต่เจ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหม เขากำลังพูดจริงๆเหรอ ให้ข้าบอกเจ้าดีไหม อย่างนั้น ไม่เลวเลย พวกเจ้าคิดว่าจะมีลูกเร็วๆนี้กันยังไง ฮึม ชีเย่ละข้าก็ได้คิดถึงเรื่องนี้เช่นกัน ใช่ ใช่ เราตกลงกันแล้วว่า เมื่อเราได้ตั้งหลักและมีบ้านแล้ว เราก็จะมีลูก เมื่อนั้นเราถึงจะมีลูก เจ้าจะเป็นพ่อทูลหัวของลูกเรา ได้สิ ข้าจะเลี้ยงดูพวกเขาอย่างระมัดระวัง เจ้าจะต้องช่วยเลี้ยงด้วย หลังจากพูดคุยกันหนึ่งชั่วโมง เมิ่งชวนและชีเย่ก็กลับไป เยี่ยนจิ้นมองดูพวกเขาออกไปบริเวณที่ทางเข้ามา น้องเจ็ด ในที่สุดก็ได้พบเจ้า มีอะไรผิดปกติ ข้าสบายดี น้องชายข้าทำไมเจ้าอยู่ห่างไกลจากข้า ข้าบอกเจ้าแล้วว่าอย่าฝึกฝนวิชาอัคคีน้ำแข็งเด็ดขาด ตอนนี้เจ้าเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ในการประชุมครั้งนี้ ในที่สุดข้าก็ได้มีโอกาสพบเจ้า ข้ามีอะไรให้เจ้า รับไว้สิ เจ้าจะพูดขอบคุณอย่างไรดี ไม่เป็นไร ข้าต้องไปแล้วนะ เจ้าต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ท่านพี่ของข้า เจ้าทำเช่นนั้น วันรุ่งขึ้นเมิ่งชวนและชิเย่ไปที่ผาโลหิต เทพอสูรหลายคนก็เข้ามาที่ผาโลหิตอย่างเงียบๆ นี่คืออะไร ศิษย์น้องหนิง หนิงอี้ปัวเสียชีวิตในสงครามใช่เขาหรือไม่ ทุกวันจะมีเทพอสูรเสียชีวิตหลายคน แต่ผู้คนอาจจะเคยชินกับเรื่องนี้ แต่เมื่อเพื่อนสนิทเพื่อนที่ร่วมเดินทางกับเมิ่งชวนมาที่เขาหยวนเชื่อเสียชีวิต เขารู้สึกถึงความเศร้าโศกที่แท้จริง ความเศร้าโศกที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด เมิ่งชวนอยู่ที่ผาโลหิตสักพักแล้วออกมา ท่านผู้อาวุโสติ้ง ข้าขอคืนวิชาอัศนีสายฟ้าให้แก่ท่าน
เมิ่งชวน เจ้าได้รับคะแนนเกียรติยศมากกว่าห้าแสนแต้ม พระราชาจะเลื่อนตำแหน่งให้เจ้า
เลื่อนตำแหน่ง
เหมือนเช่นเคย เว้นแต่เจ้ามีคำขอพิเศษ เจ้าต้องเก็บชื่อเดิมเอาไว้ทีหลังจากที่เจ้าได้รับตำแหน่ง เจ้าต้องการตั้งชื่อว่าอะไร ชื่อของข้า
ใช้แค่ชื่อเมืองเกิดของข้า เรียกข้าว่าตงหนิง
หัวหน้าตงหนิง ตงหนิงฟ่งโห ชื่อนี้ฟังดูดี